สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวจิราเจตบำรุงมานะคะ ชื่อเล่นชื่อแยม อยู่สาขาวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพ คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ วันนี้พี่จะพาน้องๆทัวร์งาน Open House ประจำปีการศึกษา 2565 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวณชยาหนุนพลนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพค่ะ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปทัวร์ห้องเรียนและก็ห้องปฏิบัติการของสาขาเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องเรียนของเรานะคะ
ค่ะ นี่คือห้องปฏิบัติการ Post Harvest ของเรานะคะ หรือห้องปฏิบัติการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพค่ะ ที่ใช้ในการเรียนการสอนทำโปรเจกต์ต่างๆ ค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่อง Texture Analyzer นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องที่คอยหาความแน่นเนื้อและความแข็งแรงของวัสดุทางการเกษตรและก็อาหารค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่อง NIR นะคะ ไว้ใช้สำหรับการทดสอบคุณภาพของวัสดุทางการเกษตรและอาหารแบบไม่ทำลายตัวอย่างค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาทัวร์ห้องปฏิบัติการแปรรูปอาหารนะคะพี่จะแนะนำในแต่ละเครื่องนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็น boiler นะคะ หรือว่าเครื่องผลิตไอน้ำค่ะ เพื่อผลิตไอน้ำเข้าไปสู่เครื่องมือแปรรูปทางความร้อนต่างๆ ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่จะเป็นเครื่องอบแห้งแบบลูกกลิ้งนะคะ ใช้ในการ ผลิตอาหารที่เป็นแบบข้นหนืดค่ะ ตัวอย่างเช่นผลิตน้ำเก๊กฮวยผง หรือน้ำปลาร้าผงเป็นต้นค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นหม้อกวนแบบใช้ไอน้ำนะคะ จะเป็นหม้อสำหรับใช้ฆ่าเชื้อแบบพาสเจอไรส์ค่ะ ตัวอย่างเช่นการทำน้ำผลไม้รวมเป็นต้นค่ะ ค่ะ และนี่จะเป็นเครื่องปิดฝากระป๋องนะคะ ที่เวลาเรานำ ผลิตภัณฑ์เข้าไปในกระป๋องแล้วเราก็จะทำการ ปิดฝาด้วยเครื่องปิดฝากระป๋องค่ะ ค่ะ และนี่จะเป็นกระป๋องที่ปิดฝาสนิทแล้วนะคะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นหม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะคะ ใช้สำหรับฆ่าเชื้ออาหารกระป๋องที่ บรรจุ และปิดฝามาแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้อบรมควันนะคะ จะใช้ในการอบรมควันอาหารประเภทไส้กรอกรมควันเป็นต้นค่ะ ค่ะ นอกจากการเรียนการสอนแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมจากชมรมต่างๆ ค่ะ เช่น ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ชมรมรักการอ่าน ชมรมจิตอาสา ชมรมดนตรีสากลเป็นต้นค่ะ
แล้วก็จะมีทางสโมสรนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ ที่จะมีกิจกรรมมากมายที่จะให้น้องๆนักศึกษาได้ร่วม เช่น กิจกรรมติวน้องก่อนสอบของแต่ละภาคเรียนค่ะจะเป็นกิจกรรมเชียร์กลางของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ฟุตบอลประเพณีของคณะของเราค่ะ เป็นต้นค่ะ และจะมีกิจกรรมอีกมากมายค่ะ